สวัสดีครับพี่น้องครับ เรามาชมปลาบึกกันอีกบ่อหนึ่งนะครับ คลิป ที่แล้วผมถ่ายเมื่อสักครู่นะครับเป็นบ่อใหญ่นะครับ ลูกห้าไร่นะครับลูกนี้หนึ่งไร่นะครับ ความลึกก็เกือบ สี่เมตรกว่านะครับลูกนี้นะครับก็ลาดเอียงนะครับ ด้านข้างๆมีผักผักกระฉูดนะครับ ผักกระฉูดน้ำนะครับไม่ไม่เรียกผักกระเฉดนะครับผักกระฉูดนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ กระเฉดน้ำเนี่ยกินได้นะครับ กระฉูดเนี่ยเขาไม่กินนะครับ ผมเอา ผมเอาไอ้หญ้าขนนะครับอาหารสัตว์นะครับหญ้าขน เอามาทิ้งลงข้างๆนะครับ เพื่อ ให้เป็นอาหารวัวหน้าแล้งนะครับเหมือนกับ ทุกๆสระที่ผม ที่ผมได้ปล่อยนะครับ อันนี้เป็น เป็นแหล่งอาหารนะครับของ วัวควายในหน้าแล้งของเรานะครับวัวควายก็จะได้มีหญ้าเขียวขึ้นตลอดนะครับแล้วก็ ตะไคร่น้ำนะครับ เขาก็จะจับที่บริเวณหญ้านะครับทำให้หญ้าทำให้ ปลากินพืชนะครับ เขาได้มีแหล่งอาหารตามธรรมชาตินะครับ เป็นวิธีการของผมเองนะครับ อันนี้ก็โชว์ตัวนิดหน่อยนะครับ สระลูกนี้นะครับผมปล่อยไป ปลาบึกผมปล่อยไปหกสิบกว่าตัวนะครับ หกสิบกว่าตัว ก็ ชุดชุดหนึ่งเนี่ยเป็น ผมปล่อยไปยี่สิบกว่าตัวเนี่ยเป็นรุ่นแรกน่าจะก่อน ก่อนบ่อใหญ่นะครับ บ่อลูกนี้เนี่ยลงไม่ได้ครับเนื่องจากมีหอยคันนะครับ ลงไปก็ตัวแดงได้เกาเลยแหละครับสนุก นะครับ นิ่งๆรอนะครับพี่น้อง รอเขาโชว์ตัว ปลาบึกนี้เอาใจยากนะครับ บางทีสระลูกนั้นก็โชว์ตัวนะครับแต่อากาศหนาวมากๆก็ ผมผมสังเกตดูนะครับอากาศหนาวมากๆเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยขึ้นมานะครับ ไม่ค่อยขึ้นมาโชว์ตัวนะครับ เดินดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ เป็นวิถีคนอีสานนะครับ ตื่นเช้ามาก็ผูกวัวผูก ควายนะครับอยู่ทุ่งนานะครับ เดินหาเลาะหา พาหมาหา งูหาหนูเก็บผักนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ อีสานจะเป็นดินราบอย่างนี้นะครับ ที่นาโล่งนะครับไม่เป็นภูเขาเหมือน ฝั่งภาคเหนือนะครับ หรือโซนฝั่ง ภาคตะวันออกนะครับ ก็วิวธรรมชาติบ้านทุ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่นานะครับทำนา ฤดูเดียวนะครับ ผมเนี่ย โซนสุรินทร์เนี่ยไม่มีแหล่งน้ำนะครับ ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ แม่น้ำตัดผ่านอะไรก็ไม่มีนะครับ หาปูหาปลา ตามทุ่งนะครับ หน้าแล้งก็ ก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ อันนี้เป็น เป็นยางนานะครับยางนาของพี่ชายผมแกปลูกไว้นะครับ เป็นคนที่รักต้นไม้เหมือนผมแหละครับ สองพี่น้องในบ้าต้นไม้พอกันนะครับ ก็ลำต้นใหญ่พอสมควรนะครับเมื่อวานที่ ซูมภาพนกนะครับเป็นมุมไกลๆนะครับ มีนกกระยางนะครับก็ เข้ามานอน ในป่าตรงนี้แหละครับนะครับ ตรงนี้มีกอไผ่อยู่สี่ห้ากอนะครับ ฝั่งสวนไผ่อันใหญ่นี่ก็อยู่ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ไกลๆนะครับ ปลาบึกไม่โชว์ตัวเลยครับวันนี้ บ่อนี้ไม่โชว์ตัวเลยนะครับ ชอบเดินดูนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ อย่างน้อยวัวควายเราก็มีหญ้ากินนะครับมี แหล่งน้ำ แช่ตัวนะครับมีปลาไว้กินนะครับ เมื่อก่อนเขาเรียกทำเกษตรนะครับ ทำ YouTube ไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าจะเล่าให้ใครฟังนะครับ โดนเขาว่าโดนเขาดูถูก สมัยทุกวันนี้ คนทำเกษตรดูทำช่อง YouTube หลายๆท่านนี่ ถูกทางนะครับ มีการเล่าเรื่องมีพี่น้องที่เข้ามาทักทายนะครับ เป็นคอเดียวกันนะครับเป็นคนรักเกษตรนะครับ ชอบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาชอบพัฒนานะครับดูแนวความคิดดูไอเดียนะครับ ของผมก็ โอ้โหพี่น้อง นาทีที่รอคอยก็มาครับ หืม ไม่ได้โม้ครับ ไม่ได้โม้ แต่ตัวเล็กไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นคลิปที่ลากยาวๆนะครับ แม่ค้าปลาเนี่ยทักมาทุกวันนะครับ เมื่อไหร่จะไปซื้อปลาอีกนะครับถ้า ปีนี้ไม่ได้ปล่อยสักตัวครับพี่น้อง มัวแต่เดิน ระบบน้ำนะครับท่อ พี วี ซี นะครับ ก็เลยไม่มีตังค์ไปซื้อปลานะครับ สมัยคุณพ่อท่านอยู่นะครับพ่อผมเนี่ย ซื้อปลาเนี่ยซื้อทีละหมื่นนะครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยถือว่า ถือว่าเป็นคนที่ ใจ มากๆนะครับ ชาวบ้านชาวช่องเขาซื้อ ห้าร้อยซื้อพันหนึ่งเนี่ย ถือว่า <coughs> ถือว่าเยอะนะครับสำหรับเขานะครับพ่อผมเนี่ยซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยนะครับ เพื่อให้ลูกให้หลานได้มีปลากินนะครับ ได้มีแหล่งอาหารนะครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยพ่อย้าย ย้ายบ้านนะครับมาจาก อีกอำเภอหนึ่งนะครับฝั่งปราสาทนะครับซึ่งเป็นบ้านแม่นะครับ พาลูกพาหลานนะครับย้ายครอบครัวมานะครับ มาอยู่ มาอยู่โซนนี้แหละครับนะข้างหน้าถัดจาก ป่าที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ มาอยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่จำได้ว่าไก่ เยอะมากนะครับ ผมก็เลย ติดวิถีชีวิตที่เหมือนพ่อนะครับคือตก โตมาก็อยู่กับทุ่งนานะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับ ปลาก็เยอะนะครับ พ่อนี่มีความคับแค้นคับแค้นใจนะครับเนื่องจากไปหว่านแหกับเขานะครับ หว่านแหกับน้านะครับน้าเขาแบ่งปลาให้นิดเดียวนะครับได้ปลาอย่างเยอะว่างั้น ก็เลยตัดสินใจนะครับพาลูกพาหลานนะครับ อพยพย้ายครอบครัวมาอยู่ ตรงจุดนี้นะครับ เป็นนาของปู่นะครับที่แบ่งให้พ่อนะครับ ท่านก็มาสร้างรกรากนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับก็ติดนิสัยจนทุกวันนะครับ ทุกๆปีนะครับผมจะซื้อปลามาปล่อยนะครับ ขับรถผ่านเมืองสุรินทร์เนี่ยต้องซื้อปลา ต้องซื้อปลานะครับติด ติดรถมาด้วยนะครับไอ้ตรง ตรงแถวติดทางนะครับข้างหน้าห้วยเสนงนะครับ ห้วยเสนงซึ่งเป็นแหล่งน้ำแหล่งใหญ่ของสุรินทร์นะครับ ด้านล่าง เขื่อนเขาจะมีชาวบ้านเพาะพันธุ์ปลาขายนะครับ เขาจะมัดใส่ถุงไว้นะครับถุงละห้าสิบบาทนะครับ ปลาดุกนิลในตะเพียนนะครับหลากหลายชนิดนะครับ เขา ขายถุงละห้าสิบบาท ผมก็จะตั้งปณิธานนะครับมีเงินห้าสิบบาทผมก็จะซื้อปลาถุงหนึ่งนะครับ โดยความรักพ่อนะครับ ซื้อปลามาปล่อย นะครับก็ ซื้อแบบนั้นแหละครับมีเงินมากมีเงินน้อยมี ติดตัวเท่าไหร่ก็ก็ซื้อนะครับ เป็น เป็นถือเป็นอะไรนะครับเป็นความตั้งใจส่วนตัวนะครับ ก็จนมาเป็นปลาบึกนะครับ เราจับทางได้ว่าเออมันน่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สวยงามนะครับเวลามันขึ้นมานะครับมันเวลามันขึ้นมามันโชว์ตัวหรือเวลาเราลงหว่านแห อย่างนี้นะครับได้ปลาตัวใหญ่ก็จะเป็นความตื่นเต้นตามธรรมชาตินะครับ ของคนชนบททั่วไปนะครับ ทุกวันที่เขาทำคลิป หว่านแหก็จะมีการลงปลาบึกนะครับ ปลาบึก เป็นร้อยตัวนะครับเขาก็จะเชิญยูทูบเบอร์ไปนะครับ เพื่อโปรโมท หนองน้ำคลองน้ำในการลง ลงแหปีต่อๆไปนะครับ ของผมก็เลี้ยงไว้ดูนะครับพี่น้อง เวลามัน โตขึ้นมานะครับก็ เอาไว้รับลูกรับหลานนะครับตามเทศกาลนะครับ พอได้ พอได้กินนะครับ เดี๋ยวก็จะเอารุ่นใหม่มาลงแล้วครับ ไม่โชว์ตัวนะครับพี่น้องอากาศเย็นนะครับ หรือว่าจะมีคนแอบขโมยมากินนะครับก็ไม่มีนะครับ ลองดูไว้ชัดเจนนะครับ ปกติก็มีพวกไซบวงหนูนะครับ หมาผมดุนะครับไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับ ไม่โชว์ตัวนะครับพี่น้องนะครับเงียบนะครับ เดินมาดูอีกสระหนึ่งครับ รถ ที่มีเสียงเพลงในหัวใจนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ควายก็เลาะเล็มหญ้านะครับ โซนตรงนี้ก็ปลูกหญ้าขนไว้นะครับ ปีนี้จะขยายเพิ่มอีกนะครับ นี่ครับ นะครับหญ้าขนนะครับ เมียทิ้งเพราะว่าเดินปลูกหญ้าอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอาชีพเรามัน นอกจากเป็น คนที่มีเงินเดือนต่ำอยู่แล้วนะครับยังทำมาหากิน ไม่เป็นนะครับ หมกมุ่นอยู่แต่กับนานะครับ หมกมุ่นอยู่แต่การปลูกหญ้านะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูนะครับ มาดูบ่อนี้นะครับพี่น้อง บ่อนี้เพิ่งปล่อยนะครับ เพิ่งปล่อยนะครับก็พื้นที่นะครับประมาณ สามไร่กว่าๆนะครับ เกือบเกือบสี่ไร่นะครับ ก็ปล่อยไป หกสิบกว่าตัวนะครับ ตัวเล็กนะครับเพิ่งปล่อยไป ปล่อยไป ช่วงหน้าฝน นะครับ เป็นพี่ชายนะครับกับพี่สาวที่ซื้อมาปล่อยนะครับ ตัวผมเองไม่ได้ซื้อสักตัวนะครับ ปีนี้ งานยุ่งมาก พี่ชายผมเขา เขาหว่านปลากินนะครับเขาก็เลยชอบนะครับ ซื้อมาลง ยังไม่โชว์ตัวนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นสวนไม้สักทองนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ แต่ก่อนพ่อก็ย้ายมาอยู่ในจุดตรงนี้นะครับ ธรรมชาติบ้านทุ่งครับพี่น้องตื่นมาทักทายเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ ร่วมสร้าง โลกสีเขียวไปด้วยกันนะครับและร่วม สร้างแหล่งอาหารของครอบครัวนะครับ ปลูกผัก เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็สิ่งดีๆนะครับ เอามาถ่ายทอดเอามาเล่าเรื่องราวนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับ ให้พี่น้องนะครับที่รักชอบในคอเดียวกันครับ ได้นำไป เป็นแนวทางพัฒนานะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์และก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับโอ้ เหยี่ยวตัวใหญ่ครับพี่น้อง ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ